แฟนๆคอมเมนต์หลังพี่สาวแต้วยืนยันสถานะแต้วและไฮโซณัยค่ะ หลังจากที่นางเอกสาวแต้วนั้นได้มีการประกาศยุติความสัมพันธ์ต้นอาร์ตไลฟ์สกุล เหลือสถานะเป็นแค่เพื่อน เป็นแค่พี่น้องกันเท่านั้นค่ะ งานนี้เมื่อไม่นานได้มีการติดแฮชแท็กที่ว่า เลิกกันไม่จำเป็นจะต้องเกลียดกัน และหนุ่มต้นนั้นก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ในอินสตาแกรมของแต้วเป็นครั้งแรก หลังจากที่เลิกกันไปเมื่อไม่กี่วันค่ะ จนแฟนคลับลุ้นให้กลับมา return กันอีกครั้งหนึ่ง แต่งานนี้ดูแล้ว ก็น่าจะมีความเป็นไปได้ได้ต่ำมากเลยค่ะ เพราะว่าหลังจากมีการประกาศยุติความสัมพันธ์กันไป ก็ได้มีข่าวลือออกมาหนาหูค่ะว่ามีไฮโซตามจีบนางเอกคนสวยมากมาย ล่าสุดในรายการข่าวใส่ไข่ มดดำคชาภาได้ออกมาพูดแล้วล่ะค่ะว่า มีไฮโซคนหนึ่งที่กำลังคบหาดูใจกับสาวแต้วมาสักระยะ ซึ่งมดดำพูดว่าไฮโซคนนี้เป็นแฟนเก่าของ สาววุ้นเส้นค่ะ ทางด้านเต๋าณัฐวดี พี่สาวของแต้ว ได้ออกมาชี้แจงถึงเรื่องนี้ โดยเป็นการยืนยันว่าสรุปแล้วสาวแต้วนั้นคุยกับไฮโซปนายน้องชายของไฮโซพกอย่างแท้จริงค่ะ สรุปแล้วเรื่องนี้จะเป็นยังไงต่อไปก็ต้องรอชมจากปากของสาวแต้วกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ